เราได้บ้านหลังนี้มาในราคา แปดร้อย บาทครับผม เฮ้ยมีคนดูน้ำดีนะที่มานอนอ่ะพอนี้ด้วยนะ
ถ้ามีเวลาสักสองวันหนึ่งคืนและอยากจะเที่ยวใกล้กรุงเทพเนี่ยอยุธยาก็ถือเป็นอีกหนึ่งที่ที่ตอบโจทย์เป็นอีกหนึ่งเมืองที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานแต่วันนี้เราจะไม่ได้พาทุกคนมาเที่ยววัดหรือหาประวัติศาสตร์ใดๆเราจะพาทุกคนมากินนอนง่ายๆในงบสองใบเทานิดๆนอนบนบ้านไม้ที่บอกได้เลยว่าบรรยากาศเนี่ยสุดชิลเหมือนเรามานอนอยู่บ้านญาติเลยพาไปกินร้านอาหารที่คนท้องที่เนี่ยแนะนำ
น้ำจิ้มมาโคตรดีอ่ะ
แล้วว่ากันว่าไม่นั่งตุกๆหน้ากบเนี่ยเหมือนมาไม่ถึงอยุธยา
ไม่เคยนั่ง
ไม่เคยนั่งเลย
ปิดท้ายด้วยขนมไทยรสเลิศที่เพิ่งได้มิชลินสดๆใหม่ๆในปี สองพันยี่สิบหก และนี่คือ สองวันหนึ่งคืนในอยุธยาอีกหนึ่งเมืองที่มีเสน่ห์และเราตกหลุมรักได้ไม่ยาก
นะครับทักทายจากอยุธยาตอนนี้กี่โมงแล้วเนี่ยครับ
หกโมงค่ะ
หกโมงเย็น อยากมานอนอยุธยาเฉยหกโมงเย็นนะนี่กำลังเข้าพักที่ชมชมจันทร์คาเฟ่นะครับเป็นแบบ ดูบ้านขาวๆราคา แปดร้อยบาท
แปดร้อยบาท
รวมอาหารเช้าด้วย
รวม
ได้ อ๋อได้เลยครับพี่โอเคครับนี่พี่ ก็เรา จะขึ้นไปดูห้องพักกันนะว่าว่ามีอะไรแล้วริมน้ำด้วยเก๋ๆชิลๆเลยอยุธยาตอนกลางคืนมีอะไรบ้างเดี๋ยวพาไปดูด้วย
ไปไปดูกัน
เดี๋ยวพาไปกินข้าวกันโอเคเดี๋ยวไปดูห้องพักกันครับไป นี่ครับก็ บ้านขาวๆคีนๆแบบนี้แพ้ทางมากบอกเลย โอ้แล้วข้างหลังเป็นริมน้ำอย่างนี้ โอ้บ้านเก่า สุด นี่ครับเป็นไงล่ะ เก๋ เก๋ <laughs> โอ้ อ่ะเดี๋ยว นี่ครับห้อง โอ้โห อย่างนี้เลย โอ้บ้านไม้เก่าๆอย่างเงี้ยบ้านโอ้โห นี่พื้นลื่นๆแบบเนี้ยใช่เลย โคตรดี นี่เราดูห้องน้ำกัน นี่ มีเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับแล้วก็แยกโซน เออ ที่เนี่ยมีแบบเตียงสามเตียงด้วยนะสามคนมานอนได้นะเออ บอกเลยว่าไม่ผิดหวังนะครับที่เลือกที่นี่จริงๆมันชิลแบบเหมือนบ้านแบบเพื่อนสมัยก่อนหรืออะไรบ้านคุณย่าคุณยายหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วริมน้ำอ่ะแบบปาร์ตี้นั่งชิลได้หรือแบบกินอะไรอย่างเงี้ยได้ วันเขาเป็นคาเฟ่ด้วยนะครับลองมาได้สนามหญ้าริมน้ำ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปหาอะไรกินใน
อยุธยากัน
ใกล้ๆนี้แหละเออ
ตัวเมืองเนาะ
ใช่ไม่เคย
ตัวเมืองปะคะ
ไม่เคยมานอนเลยอยุธยาไม่เคยเลย
ไม่เคยเหมือนกัน
ก็เดี๋ยวไปดูกันครับว่ามีอะไรกินเดินเจออะไรก็กินอันนั้นก็ลองดูวิวแบบ เออ อันเนี้ยอันเนี้ยชอบละเออที่นอนโอเคแล้วอะที่นอนแบบ
สวยนะ จริง
น่ารักน่าจะนอนสบายนุ่มๆนะ ไปอยู่ตรงข้ามวัดนี่เอง <laughs> เราเข้าใจนะ
ตอนแรก หนีเขาหนีว่าแบบเอ้ยไม่อยากนอนใกล้วัดตอนแรกไปอีกที่หนึ่งนอนใกล้วัดเอ้ยไม่เอากลัว
เออ เอออันนี้นอนตรงข้ามวัดนะครับ
อันนี้นอนตรงข้าม
แต่เราก็เข้าใจได้เมืองอยุธยาเมืองเก่าเนาะเนี่ยอันนี้เขาอยู่ตรงข้ามวัด ราชประดิษฐานอะไรวะ
วัด วัดราชประดิษฐาน
วัดราชประดิษฐานนะครับอารมณ์เป็นวัดเก่าๆหน่อย นี่นะครับไม่เก่าหน่อยหรอกเก่าอยู่แล้วแหละอยุธยา อ่าโอเคครับเราจะไปทางขวาเลยไปทางซ้าย
ของกินเราอยู่ไหนนะคะ
ขวา ขวาจะเป็นตรงที่แบบวัดสวยๆวัดใหญ่ๆวัด ต่างๆ
อ๋อไปงั้นไปทางขวา
ที่เขาไปดูกัน เออเฮ้ยมีตุ๊กตุ๊กมีกบมีกบนี่
เออเดี๋ยวเตรียม
เออเดี๋ยวนั่งไป เดี๋ยวเราเดินไปก่อนลองเดินไปก่อนครับ นี่ครับเดินมาหน่อยเราก็จะเจอกับวัดราชบูรณะแล้วก็วัดมหาธาตุตรงเนี้ย รอบๆแถวๆเนี้ยมีที่พักหลายที่นะบางที่เนี่ยมีจักรยานให้ด้วย
ใช่ใช่
นะ ก็สามารถแบบลองเลือกกันได้มีมีอะไรนะนิวาส
อ่า
นิวาสก็น่าพักนะครับก็เห็นฝรั่งเนี่ยขี่จักรยานกันเยอะ เออไปให้เราข้ามก่อน ชึบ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  พูดถึงเรื่องห้องพักก็จะราคาประมาณนี้ก็มีนะนอนได้
ก็อยู่ที่ประมาณหนึ่งพันนะคะ
ถือว่า พันหนึ่งอ่ะเออ
พันสองพันสามอะไรเงี้ย
ใช่มันก็มีลองเลือกดูห้องดู
แล้วที่พักสวยๆเขาตกแต่งตามแบบเรียกอะไรนะตามเมืองอะเนาะมีความแบบเก่าแก่
อืม เออ เดินไปเดินสักรอบหนึ่งนี่ก็แหกละ
เออแล้วอากาศตอนนี้เย็น
ใช่ตอนนี้อากาศยี่สิบเจ็ดองศานะครับ วิว
ยี่สิบห้าแล้วค่ะ
ก็ดีเลย ยี่สิบห้าองศาอยุธยาโอ้โหแชมป์
คน
เดินมาประมาณห้านาที ไม่ถึงนะก็จะเจอเนี่ยวัดพระพาชัยวัดราชบูรณะวัดมหาธาตุ นี่เอาดูบรรยากาศนี้เลย
สวยเนาะ
ว้าวสวยมากอ่ะ
สวยมาก
สวยมาก โอ้โห ยิ่งด้วยตานี่สวยมาก สวยมาก แต่แถวนี้มันดูมืดไปนิดนึงเนาะ
จริง
มืดไปหน่อยอ่ะอืม
แล้วดูพื้นดิแบบต้นไม้ต้นหญ้า
อืม ตามวัดต่างๆนี่นะครับถ้าเกิดกลางวันเนี่ยค่าเข้าก็สิบบาทคนไทยต่างชาติแปดสิบบาทนี่ มาดูกันได้ เหมือนกลางคืนถ้าเกิดจะเข้าไปดูได้จริงๆอ่ะต้องเป็นงานเขาใช่ไหมที่เขาจัดงานแสงสีเสียง
ใช่เออใช่
อยุธยาอะไรประมาณนี้มั้งถ้าเกิดเราจำไม่ผิดนะ
ไม่รู้ แต่ไม่รู้ว่าสิ้นปีนี้จะมีจัดไหมเนาะ
อาจจะมีนะอาจจะน่าจะมีนะ
บรรยากาศไทยๆการแสดง
ใช่ใช่ ใช่ น่าจะ work อยู่ คือเข้าไปข้างในมันดูอลังการอ่ะแบบดูใกล้ๆวัดแบบโอ้โหทุกคนละเฮ้ยเข้าไปได้
เฮ้ยเข้าไปเข้าได้อยู่
เฮ้ยไปดิเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทุกคน เดี๋ยวเราเห็นคนอยู่ในวัดมหาธาตุ
ยังมีคนอยู่
คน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 ยังมีคนอยู่ในวัดมหาธาตุเดี๋ยวเราลองเดินดูสิถ้าเข้าได้เราจะเข้าไป
ใช
เรื่องกินไว้ที่ห่ลังเฮ้ยอยากเข้าไปดู ไปเร็วเด็กเร็ว อยู่เร็ว เฮ้ยเฮ้ยมีคนเดินอยู่
เออ
เดี๋ยวนะ สวัสดีครับพี่ยังเข้าได้อยู่ไหม
ปิดหรือยัง
โอ้ปิดแล้วปิดกี่โมงครับหกโมงเหรอ
หกโมงครึ่ง
หกโมงครึ่ง
อ้าวนี่หกครึ่งพอดีเลย
<laughs> เออปิดแล้วนะครับปิดหกโมงครึ่ง
อ่ะ อ่า
เปิดแปดโมงก็สามารถมากันได้เราก็ดูจากไกลๆนี่แหละ อืมเพิ่งปิดเลย ถ้ามาเร็วกว่านี้สักสิบห้านาทีก็ยังได้ไปชะโงกดูหน่อยนะ
มาช้าไป
เออไม่เป็นไรนะครับ วัดมหาธาตุหกโมงครึ่ง เงี้ยว
อดเลย
กลายเป็นไม่มีอะไรเลย เออ
แต่ก็เข้าไปได้
อืม ใช่มันก็ดึกเกินไปอ่ะถ้าเกิดจะแบบอืม
แล้วตอนงานนี้เอาเข้าจริงเข้าไปเดินเข้าเดินไหม
เดินเดินได้ ไปครับเราไปกินข้าวต้ม เจดีกันข้าวต้มปากหมาด้วยรถมนุษย์กบเหรอรถกบน่ารัก
รถกบ
ไปขึ้นรถครับผม โอ โอเคมามา โอ้ไปครับ เราเหมา รถกบเนี่ยเขาก็ลองต่อราคาดูได้นะเอาจัดไปหนึ่งร้อยบาทไปครับนั่งแบบท้องถิ่นหน่อยโอ
ไม่เคย้นั่ง
ไม่เคยนั่งเลยเออดีว่ะ เออ ก็ ร้านข้าวต้มเจดีที่เราจะกินปิดนะครับเดี๋ยวพี่เขาไปส่งเราอีกที่หนึ่งที่เขาบอกว่าโอเคเหมือนกันคือข้าวต้มบางปะกงเป็นไงล่ะ
ใช่ ก็ใช่แล้ว
เจอแต่กับเรา ตาย
ตอนแรกจะไปบางปะกงแล้วนะ
เออตอนแรกได้ยินแว่วๆมาว่าบางปะกงเนี่ยคนพื้นที่เขาแนะนำหลายคนแล้วเอออ่าบางปะกงก็บางปะกง
อ่ะ
ข้าวต้มปิด อ่ะมาแล้วนะครับข้าวต้มเราก็ราคาเป็นไงบ้างขอดูราคาก่อน ราคาเริ่มต้นแบบผัดผักบุ้งไฟแดงห้าสิบบาท เออเฮ้ยโอเคนะ ผักบุ้งไฟแดงห้าสิบบาท แล้วก็เข้ามาเนี่ยคนเต็มร้านเลย เพียบคนเยอะมากเพียบเลยคนเยอะมาก
ที่เดินตามท้องถนนไม่เห็นคน คนน่าจะอยู่ตรงนี้กันหมด
เออ ใช่อยู่นี่หมดเลยอ่ะ
คนเยอะมาก
เออเยอะมากเลย พี่บอกว่าก็ถ้ามีชื่อเสียงอ่ะก็เจดีแต่ว่าถ้าเนี้ยก็
ค่ะ
ไม่แพ้ อืมเดี๋ยวเราลองดูเมนูกินไปด้วยกันครับอ่ะ โอเคครับกับข้าวเรามาแล้ว เอ่อจะสั่ง หอยลายผัดพริกเผาไปสั่งผัดฉ่านะครับ แต่กลิ่นหอม แล้วก็อันนี้อยากกินส่วนตัว ชอบมาก เตรียมชายหมูสับนี่โอ้ขอลองชิมน้ำหน่อยนะ
เอาเลย ร้อนๆเลยค่ะ
อืม เค็มนำ ไม่ค่อยเปรี้ยวเท่าไหร่แต่เค็มมา นี่นะครับ โอ้ โอ้ ได้อยู่ ไปเอาหอยลายที่เราชิมนะหอยลายไป
อืม
ไง
ได้นะ
ได้เหรอ
อร่อยค่ะ
อันนี้โคตรน่ากินอันนี้นะดูดิ หมูเนี่ยสามารถสั่งได้เป็นหมูกรอบหรือหมูชิ้นก็ได้นะครับ อันนี้เหมือนเขาเอาหมูไปทอดมาก่อนอีกทีหนึ่ง แล้วก็มีแบบ เครื่องเทศเพียบเลย ต้มข้าวต้ม
อืม
ไหนลองสิ โอ้จมจมหน่อย
อืมเข้ากันมาก
จมหน่อย ไปครับ
ไปค่ะ อืม เข้ากันสุด
แค่นี้เลยนะเอานี้แล้วก็ข้าวต้มถ้วยหนึ่งดี และอีกหนึ่งเมนูที่ขาดไม่ได้เลยเวลาเรามาร้านข้าวต้มนะครับเราจะชอบกินนี้มากเลยข้าวไข่เจียวไข่เจียวหมูสับ ทีนี้โดนกับผัดผักบุ้งด้วยนี่น่าจะสุดนะเนี่ยดูเลยปู
ๆดูฟูมาก
อืม โอ้โห มันก็จะ ปู ปูโอ้โห
อืม กรอบกระเทือน
เออกรอบสะเทือนด้วยเหรอ
อืม
เดี๋ยวกินกับกู้ไอ้นี่แหละ ไอ้หมูเนี่ยหมูหมูเนี่ยหมูเนี่ยหมูเนี่ย the best อ่าเรียบร้อยแล้วนะครับก็ราคาประมาณสามร้อยสี่สิบบาททั้งหมดโต๊ะนี้นะมีน้ำแข็งมีน้ำเปล่าด้วยขวดหนึ่งข้าวต้มข้าวต้มหนึ่งแล้วก็ข้าวสวยสองอะไรเงี้ยครับ ก็แพงสุดก็คือไอ้ตัวคั่วหมูหมูคั่วนี่แหละร้อยหนึ่งแล้วนอกนั้นก็หกสิบหกสิบแล้วก็ต้มจืดเนี่ยแปดสิบบาทก็ไม่แพงนะครับราคาก็เริ่มต้นประมาณห้าสิบบาทไป ลืมละ กลับกันดีกว่า อ๋อมีประตูแบบนี้ด้วย เฮ้ยอะไรวะ อ่ะเรียบร้อยนะครับคืนนี้ก็ไม่มีอะไรมากเลย no content มีประมาณนี้เรากลับขึ้นห้องนอนนะครับ ก็ เดี๋ยวมาดูอาหารเช้าตอนเช้าด้วยกัน
เออ
นะครับ
ไม่มีอะไรให้กิน
ใช่แต่ตอนนี้นั่งได้นะมาเคยแบบนั่งเงียบๆอ่ะ
ใช่มันจะสงบนั่ง
เออ เดินไปดูแล้วกันเดินไปดูเลย เงียบดิ นี่ครับ เออ มา โอ้โหเงียบจิ๊บ โหน้ำเชี่ยวมาก อืม เงียบกิ๊บเงียบกิ๊บ โอ้โหเชี่ยวมากคืนนี้ก็ลาไปด้วยบรรยากาศนี้ของที่พักนะครับ
เชี่ยวมากแล้วอยู่กับ สวยดูสิดูวิวดูบรรยากาศ
เออ เออดูดิเหมือนวิวบ้านเลยอ่ะ
เออ
พี่ว่ะ ชิวๆเงียบๆอยากแบบ
แล้วอากาศดีด้วย
อยากแบบมาเงียบๆสงบๆอ่ะมาที่นี่ได้ไม่มีอะไรเสียงดังเลย ไม่มีใครเงียบ นะครับคืนนี้หลับฝันดีครับคุณไนท์
Good night ค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีเช้านี้จากบ้านชมจันทร์นะครับทุกคน ตอนนี้ แปดโมง กับ ยี่สิบเอ็ด องศา โอ้โห ชิลจัด น้ำเย็น อากาศเย็น แดดแรง ก็เดี๋ยวเราจะลงไปดูอาหารเช้านะครับ ว่าเขามีอะไรให้เราด้วย บ้างนะ แต่จริงๆอยากพาไปกินปาท่องโก๋อันหนึ่งนะครับ โหหลังตลาด เป็นปาท่องโก๋พัน ไส้กรอก โอ้โห น่ากินมาก อาจจะไปทันหรือเปล่า ร้านเขาปิด เก้าโมงครับ เราตื่นสาย ไป โอ้ นี่คือรางวัลของคนตื่นเช้านะครับ อืม
อืม
<laughs> เป็นไง
combination
เออ ได้ไส้กรอก
ใช้ได้นะคะ แปลกดี
กับปาท่องโก๋
อืมกินปลาโขงแต่เด็กเพิ่งเคยกินปลาโขงไส้กรอก
นี่ไง เออ เสียดายมาตอนไม่ทันเขาทอดเนาะ
อืม
เขาทอดเขาหมูน่ากินมากเลย
ซื้อนมเพิ่มจิ้มนะ
เอาสิ เอาสิ ซื้อดิ เอยอีกหนึ่งอย่างที่แบบเรามาอยุธยาที่มานอนอ่ะเพราะนี้ด้วยนะ ปาท่องโก๋ใส่ไส้กรอกนี่นะครับ คือ
อืม อืม
อืม เอานมจิ้มอืม
ไอเดียดี
ดี
เขามีเป็นแบบชีสด้วยเนาะแต่เรามาไม่ทัน
อืม ชีสเขาก็จะยืดๆเลย ดูจากภาพเนาะ อืม เฮ้ย อร่อยอ่ะ
อืม
คล้ายๆ แอนตี้แอน แต่เจ็ดบาทเองอ่ะ
อืม
โห ถูกมากเลย
สามชิ้นยี่สิบ
สามชิ้นยี่สิบนะ มากันได้นะ โห หลังตลาดนี้นะครับ เก็บแล้ว เรียบร้อยหมด ไป เดี๋ยวเราไปกินอาหารเช้าต่อมี
ต้มเลือดหมูริมน้ำ
โอ้
เอาไหมกินไหมมานี่ครับ อืมก็มีแบบเชียงจีตับ
โหปอนะ
อืม ดูห่อดูปอด
โอ้โหแม่
เลือด
เลือด
อืมแล้วก็หมูชิ้น
อืม หมูนุ่มนะอืมหมูนุ่ม
ใสๆอะ หมูนุ่มไหม เออเครื่องในอ่ะดูดีมากเลยอะนี่ รวดเข้าไป เฮ้ย นี่ครับ นี่ครับ อ่ะ อืมกรุบกรอบ
มันเป็นเล้งส่วนเล้ง
อืมเล้งโคตรอร่อยอ่ะ
อืม
ต้มเลือดหมูเล้งแซ่บ
อืมก็จะสั่งมาตรงไหนไม่ได้สั่งมา
อืม
ก็อันนี้ก็ดีเนาะ
อืม
เพราะตอนแรกเราสั่งหมูชิ้นกับหมูสับ
อืม
เขาบอกว่าไม่มี หมูสับ ก็เลยให้เล้งมา
แต่ทำไม่ทันอืม
ไม่ได้
ก็ชื่อร้านต้มเลือดหมูเฮียใบนะครับราคาธรรมดาเนี่ยห้าสิบบาทเริ่มต้น แล้วก็พิเศษเจ็ดสิบบาท ข้าวเปล่ามีห้าบาทสิบบาทถ้วยเล็กๆเป็นแบบน้ำซุปแบบใสๆเค็มๆกิน
กินง่ายๆ
กินง่ายๆเขาเปิดตั้งแต่ตีห้าถึงเที่ยง ปิดวันพฤหัส ร้านเฮียใบเขาก็จะอยู่ในเนี่ยที่มันเป็นตลาดหน้าวังหรือไงตรงข้ามโรงเรียนอยุธยาไอ้อะไรอะอยุธยานุสรณ์ เออแล้วก็เข้ามาเหมือนเป็นตลาดพระอะครับ แล้วเข้ามาข้างในเออเข้าไปข้างใน เออ ดีใสๆดิเช้าเช้า แต่ชอบนะไอ้เล้งอ่ะโหอยากกินอีกถ้วยเลยอ่ะ อยากกินเลยอ่ะ
แต่ถ้าเกิดเผ็ดๆเนาะ
เออ ไม่เอาแบบแค่ตัวกระดูกเล้งมาอย่างเดียวติดติดมาแล้วมาปรุงก็ได้เออ
นั่งแทะแทะ
โอ้ดี นี่จอดรถในนี้ก็ได้ นี่ครับจอดรถอย่างเงี้ย จอดได้ข้างในอะจอดกันเพียบอ่ะเดี๋ยวกลับไปนั่งชิลที่โรงแรมได้สักแป๊บหนึ่งเพราะว่าที่นี่เขาเช็คเอาท์กี่โมงนะสิบเอ็ดโมง
สิบเอ็ดโมงค่ะ
สิบเอ็ดโมงเช็คเอาท์ก็ เออ
ไปกินอาหารเช้าก็
อ๋อแล้วอีกเรื่องหนึ่งนะครับอาหารเช้าเนี่ยเราต้องแจ้งเขา
ตอนเช็คอิน
ตอนเช็คอินนะ เราไม่ได้แจ้งเขาก็ไม่ได้แจ้งเราเขาไม่ได้บอกเรา <laughs> ก็เลยต้องออกมาหาอะไรกินนะครับ อืมไม่งั้นจะได้ดูพาพาไปดูหน่อยว่าเขามีอาหารอะไรให้เราบ้าง เออ
กินอาหารเช้าริมน้ำก็น่าจะชิล
ใช่ไหม เออเราก็เลยมาริมน้ำที่นี่ เออถ้วยห้าสิบบาทข้าวเปล่าห้าบาทโอ้โหจบเลย อิ่มยัน เที่ยงกินใหม่ ไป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 
ไปเที่ยวต่อไปไหนดี
ไปนอน <laughs> กลับไปนอนก่อน
โอ้ย อากาศดีมาก
เรียบร้อยครับ เดี๋ยวเขาเรียกว่าอะไร เราจะกำลังจะเช็คเอาท์ออกจากชมจันทร์นะ บรรยากาศก็เหมือนมาบ้านแบบโบราณหน่อยเนาะ ชอบไหม
ชอบค่ะ
เออบรรยากาศดีมาก
บรรยากาศดี
คือมันแบบริมน้ำอะไรอย่างเงี้ย คลิปนี้ไม่มีอะไรเลย ก็อยากจะแบบ
เนาะ
ให้ลองมาเที่ยวอยุธยาแล้วก็ลองเลือกที่พักอะไรอย่างเงี้ยมันมีหลายที่เห็นเนี้ยเป็นที่หนึ่ง เนาะ เราก็ชิลดีอ่ะ
ฉันชอบบรรยากาศธรรมชาติ
อืม แบบโบราณโบราณหน่อย
แล้วบรรยากาศ
เขาน่าจะไม่แน่ใจว่ามีสามห้องหรือสี่ห้องนะครับ แต่ห้องใหญ่เนี่ย มีนอนได้แบบสามมีสามเตียง แล้วก็มีสองเตียงอีกห้องหนึ่งลองโทรกันมาดูก็ได้ครับ ชมจันทร์ ก็นั่นแหละทริปนี้มีแค่นี้เลย ไม่มีอะไรแล้ว ไม่มีอะไรแล้ว เดี๋ยวอาจจะมีไปกินขนมคุณยาย
ขนมหวานใช่
ขนมหวานนะครับเพิ่งเห็นด้วยเมื่อคืนก็เลยแบบเออเดี๋ยวลองไปดูหน่อย ขนมอะไรนะบ้านแม่คุณยายอะไรสักอย่าง <coughs> ก็อาจจะเป็นขากลับนะครับ มันก็ไม่มีอะไร เนี่ยสามารถนั่งชิลได้เลยนะครับเนี่ย
ริมน้ำ
ริมน้ำก็ยังนั่งได้มีเป็นคาเฟ่ด้วยคือแบบสั่งเบเกอรี่กับ
เครื่องดื่ม
เครื่องดื่มเขามีนะ
ใครแบบไม่ได้มาพักก็ซื้อแต่ขนมมาชิลริมบรรยากาศก็ได้เนอะกินบรรยากาศแบบนี้
เออ ใช่ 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 ชมจันทร์คาเฟ่นะครับ ชื่อน่ารักเชียว อืม ไปแล้ว bye bye ที่พักนี้ไว้มีโอกาสจะมาใหม่ ไปคุณยุ bye bye เฮ้ยยังเดี๋ยวไปยัง
เฮ้ยยังสิเออ
ไปที่หนึ่งก่อน โอ้ bye bye เร็วจัง ทุกคนครับเดี๋ยวเราขอพามาแวะกินส้มตำนิดนึงนะ กับร้านแซ่บพระนคร ร้านแบบดูน่ากินดูจากรีวิวมาก็เลย ตามมาลองหน่อยนะครับ เมนูแซ่บๆ ไปไปกัน แล้วนะครับกับร้านแซ่บพระนครนะครับกับข้าวเพียบมีจิ้มจุ่ม เราสั่ง signature ส่วนใหญ่เหมือนเดิมเลย มีเหลาทะเล
รวม
เหลาทะเลรวมจะมีแซลมอน มี เอ่อกุปูหอยแครง
ปู หอยแครง ปลาหมึก
ปลาหมึก แล้วก็หอยนางรมเอ้ยไม่ใช่ดิหอย หอยแมลงภู่นะครับ
ใช่
แล้วก็ใส่เป็นแบบหน่อไม้มากลิ่นหอมที่ร้านเนี่ย เรา search มาเพราะว่า เขาบอกว่าเขาทำ น้ำปลาร้าเอง ดูครับ ว้าวไม่เล่าโอ้โห ไปเลยนะ
ลุยค่ะ
อ๋อ อืมหอม เค็มนิดๆหวานแล้วก็เผ็ด
อืม
คนไม่ทานปลาร้านะครับพลาดมากอยากจะให้ลองมาชิม นี่คือ ตำข้าวโพด
คอหมูย่าง
คอหมูย่างใส่ปลาร้าเหมือนกัน นี่นะครับใส่ปลาร้าเมนูไหนจะเอาปลาร้าไม่เอาปลาร้าบอก
บอกทางร้านได้
น้อง บอกน้องเขาได้เลยนี่ โอ้โห
อือหือ
ขออีกทีวะ อืม ปลาร้าดี
ดูนัวมากเลยอะสีสันน่ากินมากเสียดายที่เรา
หอมตั้งแต่วางๆแล้ว
เออ กลิ่นหอมแรงมาแต่ไกลเลย
ไหนๆคนคนที่ไม่กินปลาร้าก็มีส้มตำไทยลองมาสั่งมากิน
นี่ดู สีใสๆดูกินง่าย
อืมดูคลีนๆมันดูแบบสลัดแบบเป็นสลัดแบบแซ่บใสอ่ะเออรสชาติเป็นไง
เปรี้ยวๆเผ็ดนิดนึงเพราะเราสั่งแบบเผ็ดไม่เยอะเลย
อืมอ่ะอีกเมนูนึงอันเนี้ยบอกเลยไม่เคยเห็นที่ไหนใครเคยเห็นมาบอกบอกหน่อยนะแต่ว่าเราไม่เคยเห็นเพราะว่าเป็นลาบ ชื่อลาบเขาเลยเป็นชื่อร้านลาบอะไรอะ
ลาบพระนครค่ะอันนี้
ลาบพระนครเหมือนกันชื่อแบบชื่อเดียวกับชื่อร้านอะ เป็นลาบหมูนี่แหละครับแต่ว่าใส่ขนมจีนมาด้วยปกติจะกินแบบลาบใส่วุ้นเส้นใช่ป่ะแต่อันนี้ใส่ขนมจีนเดี๋ยวเอาขนมจีนให้ดูก่อน นี่นะเออ เฮ้ยมันอร่อยนะ
อร่อยอ่ะ
อืมปกติเราก็จะกินลาบเองที่แบบแยกข้าวเหนียวไอ้ยขนมจีนมาเนาะอันนี้มาเลย
อืม
ขออีกที
น้ำมีข้าวเหนียวไหม น้ำข้าวเหนียวไหม
อืม อร่อยอันเนี้ย
อร่อยอันนี้จานนี้ดีเผ็ดกำลังดี
หอมข้าวคั่ว
หอมใช่
อืม มาอีกหนึ่งเมนูที่เป็นแบบพระนครพระนครหน่อยเมื่อกี้ถลกหนังไปแล้วแต่ให้ดูด้านในคือ
ฉ่ำอ่ะ
เป็นแบบนี้ แต่หนังเขาเนี่ยคือ
ดูกรอบ
ไก่ย่างพระนครคลุกฝุ่นเหรอไก่ย่างคลุกฝุ่น นี่นะครับคลุกฝุ่นมาแบบ น่าจะเข้าใจว่าเป็นพริกแล้วก็ข้าวคั่วอะไรแบบเนี้ยดูดิ
แล้วก็ไปกริลเนาะมันเลยออกมาดูดิหนังกรอบ
อืม นี่นี่ทีเด็ดนี่ครับ
อืม
ถ้าอยากแซ่บ บอกเลยขอให้ตามด้วยน้ำจิ้มแจ่วที่นี่น้ำจิ้มแจ่วที่นี่โหดมากเปรี้ยวเผ็ดเค็มครบ
อ่ะช้อนหน่อยช้อนตักช้อนตัก
ไม่ช้อนแล้วมือเลยจ้วงพัวเข้าไปเลย
อ่ะนี่อันนี้อืมเปรี้ยว
นี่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 ไปครับร่อนบับอุ้ย เป็นไง
ๆอร่อย
โคตรดีอ่ะ อ่ะแล้วก็มีจิ้มจุ่มที่เราชอบนะครับคือจิ้มจุ่มโอเคเลย work แต่ว่าขอก่อนไปดูจิ้มจุ่มมาพาไปดูเมนูก่อนเมนูเราเนี่ยลาบพระนครเมื่อกี้แปดสิบบาท
อืม เป็นเมนู recommend
เป็นเมนูแบบใช่แนะนำเลยแล้วก็เหลาอยู่ไหน
เราอยู่อีกหน้าหนึ่ง จากทะเลรวม
เหลาทะเลรวมราคาสองร้อยห้าสิบนะครับก็มีครบครบแล้วก็
ข้าว ข้าวคอหมูย่างร้อย
ตำข้าวโพดคอหมูย่างในร้อยยี่สิบบาท
แล้วก็ส้มตำไทยหก
ส้มตำไทยหกสิบตำปูเนี่ยห้าสิบบาทเริ่มต้นที่ห้าสิบบาท อืมแล้วชุดหมูจุ่มจุ่มหมูเนี่ยหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้ามีจุ่มมือหมูเบ้อมีจุ่มหมูจุ่มเนื้อจุ่มทะเลนะครับแล้วก็จุ่มพระนครนี่คือหมูเนื้อทะเลครบเลยในสองเก้าเก้า แต่เราสั่งเป็น ร้อยเก้าเก้ามานะครับมีหมูกับตับ มาพร้อมไข่ อืม รสชาติเขาจะแบบใสๆ light ๆหน่อย อืม อืม
หมูนุ่ม เออน้ำจิ้มแบบเปรี้ยวๆหอมๆเนาะ
น้ำจิ้มดีอืม ดีเลยอ่ะโอ้โหเราเกือบพลาดไปแล้วนะเนี่ย เมื่อกี้ว่าจะกลับไปกินเค้กแล้วนะ วนมาหน่อยก็เป็นอีกหนึ่งร้านนะครับมาอยุธยาลองฝากฝากฝากไว้สักร้านหนึ่งตามรีวิวมาดูแล้วก็ได้นะครับที่พักแล้วก็ที่กินอะไรเงี้ยอืมยังไม่กลับ ไปมาไม่กลับแล้วเดี๋ยวไปกินเค้กด้วยกันอีกทีนึง
อ่ะร้านนี้นี่
ขอลุยนี้ก่อน
ร้านนี้นี่ขอเลยต้องไปกิน
อืม ใช่ร้านนี้ก็ขอเหมือนกันลองแวะมานะครับ อันนี้กี่โมงเนี่ยเที่ยงนี่คนเต็มร้านเหมือนกันนะ
จริงนี่เที่ยงครึ่งค่ะคนเต็มเลย
เที่ยงครึ่งคนคนเยอะแล้วเยอะเยอะด้วย
และที่ร้านเขารับคนละครึ่งด้วยนะ
อืม ถือว่ามาแบบอยุธยาแบบไม่ได้ไหว้พระแล้วก็ไม่ได้กินก๋วยเตี๋ยวเรือ <laughs> มากินอย่างอื่นบ้างที่แบบดูง่ายๆบ้านๆแล้วก็คนพื้นที่เขาแนะนำมานะครับไปเดี๋ยวไปกันต่อครับผม ถึงแล้วนะครับขนมหม้อแกงแม่ยาย ร้านนี้ ไปดูกันสักหน่อย โย ที่จอดรถใหญ่เหมือนกันนะ
จอดรถกว้างมาก
เออร้านใหญ่แล้วก็คนเยอะถ้าเป็นด้วยแบบวันเสาร์ด้วยอะไรเงี้ยมีแมวหนึ่งตัวนี่แมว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  วิ่งวิ่งวิ่งมาเลยอะเฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ย โอ้โห
อะไรอ่ะ
ฮะ ไหน
พูดไม่หยุดเลยฟ้องใหญ่
โอ้โหเป็นงานจริงๆ เดี๋ยวต้องหาอะไรมาให้กินไปโหนี้ดูฟ้าสุดๆอะ
ไม่มีเมฆ
ไม่มีเมฆน้อยเมฆน้อยมากมีแต่แดด ไปเดี๋ยวเข้าไปดูขนม
ไม่แกง
หม้อแกง อะไรวะแม่ยาย
ขนมหม้อแกงแม่ยาย
เออร้านขนมหม้อแกงแม่ยายครับไปเราเข้าไปดูเฮ้ยคนเยอะแล้วไปรีบรีบรีบ นี่นะครับขนม ขนมหม้อแกงแม่ยายเนี่ยน่าจะเป็นเปิดตำนานแค่สิบสองปี
เขาบอกต้นตำรับ
สิบสองสิบสามปีเองเออก็ก็ ปีสองห้าห้าห้านะครับ แต่ว่าเป็นต้นตำรับขนมหม้อแกงถ้วยตาไก่ของอยุธยา ชามตาไก่
ที่ซื้อมาเป็นรสไข่ เขาบอกเป็นรสออริ
original เหรออู้ อันนี้กี่บาท หกสิบบาท ได้ชามตาไก่กลับด้านบ้านด้วยนี่ หกสิบ อ่ะดู original นะครับ สังขยา ไข่หอมๆ ตัวหน้าเขาจะเป็นตึงๆเหมือนฟิล์มๆหน่อยอ่ะ แล้วก็โปะอุ้ย
คุยแบบเลยค่ะ
อืม ไม่หวานมากด้วย
ใช่
อืม work เรียบร้อยแล้วครับ ก็นี่เป็นคลิปอยุธยา หนึ่งวันไม่ถึงหนึ่งวันด้วย <laughs> เพราะว่า
เออ หนึ่งวันคืน
เรา <laughs> เรามาก็หกโมงเย็นแล้วอะก็ลองมาตามรอยกันได้นะครับ คลิปแบบง่ายๆสั้นๆเนาะใช้เงินไม่ค่อยเยอะด้วย
ไม่กี่พัน
ไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึงสองใบเทา
น่า เออน่า
ประมาณนั้นนะครับ ประมาณเนี้ย เออ ก็มาเที่ยวได้แล้วอยุธยา ใครอยากเปลี่ยน feel ก็นั่งรถไฟมาก็ได้แต่ขับรถมาก็ก็สะดวกดี
สะดวกดี
ใช่ เนาะไปแล้วครับ เจอกันคลิปหน้า bye bye